เดี๋ยวเกมขึ้นหลังกันต่อ สองประตูต่อศูนย์ ที่ทางด้านหมายเลขเก้าของอนุบาลดำเนินเดี๋ยวทามา ออกมาที่ทางด้านหมายเลขเจ็ดครับแล้วขยับขยื่นขึ้นมาเป็นของวันทามาได้โต้จังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านติดทางด้านหมายเลขแปดให้มาที่ทางด้านเจ้าแก่ส้มเจ้าแก่ส้มเดินครับถือมาตั้งไว้ที่ทางด้านหมายเลขเก้า ขยับขยื่นขึ้นมาจังหวะนี้ให้ออกมาพลิกหนีมาจังหวะนี้ ยังเป็นพี่อินครับของทีมงานวันทามาริอาให้มาก็ยังไม่ผ่านที่ทางด้านหมายเลขแปดครับพลิกหนีมาจังหวะนี้ ยังไม่มีตัวเติมไม่มีตัวให้สามไม่จะเป็นขวาแต่งขึ้นมาตั้งที่หน้าเป็นเจ็ดใส่จังหวะนี้ขาขวางออกไปครับ มาดูจังหวะนี้ของอนุบาลดำเนินให้มาที่ทางเจ้าแก่ทงใสมาจังหวะนี้ยังเป็นจังหวะกันอยู่ลาลาอยู่ที่ทางด้าน มาแล้วเอาให้ออกมาที่ทางเจ้าแก่ส้มไม่ผ่านติดทางวันธรรมดาได้ทำไมขยับเลื่อนขึ้นมาจังหวะนี้ แล้วก็หลุดเอาด้านหลังไป ให้มาที่ทางเจ้าแก่ส้มของอนุบาลดำเนิน ให้มาที่ทางหมายเลขเก้าพลิกหนีมา แล้วผู้สาประตูเปิดบอลยาวมาแล้วจังหวะนี้ มาใส่ก็ไม่เต็มเท้าครับจังหวะนี้ โยกมาจังหวะนี้ครับของอนุบาลดำเนินที่ทางด้านหมายเลขเก้ายังคงกลางขยับขยื่นเคลื่อนมาเรายกซ้ายยกขวาเดินไปตั้งที่ธนาเจ้าไก่ส้มพลิกหนีมาไม่ผ่านแล้วครับตอนนี้ แล้ว วันธรรมดาเปิดมาจังหวะนี้ก็ไม่ดีติดทางด้าน อนุบาลดำเนินยกมา เลือกไปที่ทางด้านหมายเลขเจ็ดครับ เดินไปตั้งที่ผู้รักษาประตู เลยไปตั้งที่ทางด้านหมายเลขเก้าเอามาจังหวะนี้ที่ทางด้านหมายเลขเจ็ดยังคงการที่ทางด้านหมายเลขเก้า ลงมาตั้งกันใหม่ที่ทางด้านหมายเลขแปดพลิกหนีมาออกไปแล้วเซฟไปที่ทางด้านหมายเลขเจ็ดขยับขยื่นขึ้นมาจะให้แกงส้มไม่ผ่านติดทางด้านวันธรรมดา โยกมาไล่ซาดมาตัวนี้ ไม่ได้ครับเป็นทางด้าน อนุบาลดำเนินได้เดินทางขึ้นมาจังหวะนี้ ยังเป็นจังหวะกันอยู่แล้วเป็นบอลของวันธรรมดาขยับขยื่นขึ้นมาบอลติดบอลออกไปครับจังหวะนี้ ได้ที่ดินครับจังหวะนี้ของประธานยาตั้งไป เปิดมาจังหวะนี้ไม่ดีลองใส่จังหวะนี้ ไปออกมาที่ทางด้านที่แปดครับของอนุวัฒน์เนิน ไปมาตั้งกันใหม่ที่เซนเตอร์หมายเก้าขยับไปเล่นขึ้นมาที่ด้านหมายเลขเจ็ด ไปมาตัวนี้ไม่ผ่านแล้วกลับมาได้ลองใส่จังหวะ ยังติดอยู่ที่ด้านหมายเลขเก้าขยับไปเล่นขึ้นมาตัวนี้โดนติดแล้วออกไปครับเราผู้ตัดสินใหม่เป็นบอล มาดูจังหวะนี้ ให้ออกมาจังหวะนี้ครับพลิกมาแล้วก็ยก ไม่ได้จังหวะนี้ ยัดมาจังหวะนี้ หลุดกรอบออกไปครับ ได้เป็นบอลของวันทามาริอา จะได้ปล่อยลูกนี้ขึ้นมาผู้รักษาประตูไหลบอลมา แล้วดักไว้ได้ที่อนุวัฒน์เนินจังหวะนี้แล้วถูกเพื่อนผมลงไปว่า มาดูลูกวิ่งของอนุวัฒน์เนินจังหวะนี้ ให้มาที่ตลาดหมายเลขสิบเอ็ดไหลมาตัวนี้เข้ากลางตัวนี้หมายเลขเจ็ดเกี่ยวไว้ติดมา มาดูก่อนทำแล้วเปิดบอลยาวๆมาจังหวะนี้ แล้วส่งบอลมาได้ยังไม่มีตัวเติมไม่มีตัวให้ลองยัดมาจังหวะนี้ไม่ดีหลุดออกไป วางบอลยาวๆมาครับผู้รักษาประตูของอนุวัฒน์เนิน ยังได้อยู่ที่อนุวัฒน์เนินก็ให้ออกมา ทำทางมาโยกย้าย ขยับไปเยือนเพื่อนมาจังหวะนี้ได้มาที่ด้านหมายเจ็ดมีความไวจังหวะนี้เราให้มาที่ด้านหมายเลขแปดใส่จังหวะนี้มันเบาเกินไปนิดนึงครับอ่า เราความมาของอนุบาลดำเนิน การบอลออกไปจังหวะนี้ได้เป็นที่อินครับ ของวันทามาริอาจังหวะนี้ เล่นสั้นๆกันที่เซนเตอร์เซตกันไปครับได้ช่องกลางจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ ให้มาที่จังหวะนี้ อย่าเป็นที่อินครับ ของอนุบาลดำเนิน แล้วมันไม่ตรงเส้นครับ มันต้องนิ่งครับ เปิดบอล จังหวะนี้ เราให้มาอยากได้อยู่ที่สังเกตยังวางกันอยู่จังหวะนี้ เป็นบอลของวันทามาริอาได้ใส่ไม่ว่างครับจังหวะนี้เราขยับขยื่นเพื่อมาจะไปอีกหนึ่งสองสองหนึ่งไม่ผ่านก็หัวตูแล้วทิ้งเลยครับจังหวะนี้ ได้ที่อินครับของวันทามาริอา ให้ออกมาจังหวะนี้ไม่อยู่โดนจิ้มออกไปเลยครับ มาดูครับที่อินครับยกมาจังหวะนี้ได้ใส่ไม่เท้าแล้วถูกมาได้อนุบาลเนินให้ข้ามมาที่ด้านหมายเลขเก้าเอาละครับจะไปได้ไม่ได้ครับแล้วตัดมาจังหวะนี้ไม่ผ่านต้องจิ้มออกไปครับ เราเวลานอกครับของทางด้านอนุบาลดำเนิน เราช่วยกันต่อเป็นทีมของทางด้านอนุบาลดำเนินก็เล่นสตันมาเจ้าแกะชมไปแล้วเจ้าแกะชมเกี่ยวบอลไว้แล้วหัวตูเสียออกไปครับจังหวะนี้ ได้เป็นบอลของทางด้านอนุบาลดำเนินครับ เจ้าแกะชมยัดมาไม่ดีจังหวะนี้ แล้วจิ้มมาจังหวะนี้ยังปฏิเสธไม่ได้ครับแล้วได้เป็นคอร์เนอร์ของอนุบาลดำเนิน ให้มาจังหวะนี้ของอนุบาลดำเนินเจ้าแกชมพลิกมา แล้วไหลมาตามที่เจ้าแกชมมันพลิกดึงมาจังหวะนี้ ขยับไปยื่นเพื่อนมาแต่ยังไม่ผ่านยังได้อยู่ที่วันทามาอา โยกย้ายถ่ายมาตามกันใหม่เช่นกันใหม่ครับ แล้วจ่ายสั้นจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้บอลไม่นิ่งครับไม่อยู่ในเส้นครับจังหวะนี้ เป็นบอลของอนุบาลเนินได้คิกอินมาจังหวะนี้ ยกมาแล้วรัดไม่ทนจังหวะนี้ยังไม่มีตัวเติมแต่งออกมาที่ทางมาได้เจ็ดครับขยับขยื่นเคลื่อนมาที่ทางเจ้าแกส้มหาไปที่ทางมาได้เก้าของอนุบาลเนินให้มาที่หมายเลขสิบเอ็ดแล้วจังหวะนี้ มีการตัดฟาวเกิดขึ้นครับ ยัดมาจังหวะนี้ ต้องหัวทิ้งไว้ก่อนครับของทางด้านบอลทามาริอา ยังเป็นยังไปกันอยู่นะเป็นบอลของอนุบาลเนินหลอกจังหวะนี้ต้องปฏิเสธเอาไว้ เราให้ออกมาจังหวะนี้ไม่ดีครับ หลุดออกด้านหลังไปครับจังหวะนี้ ให้ออกมาอยากได้อยู่ที่ทางเจ้าแพะ ให้ไปตั้งที่ทางหมายเลขแปดเจ้าแพะให้ออกมาที่ทางหมายเลขเจ็ดไม่ดีมาจังหวะนี้ ได้มาจังหวะนี้ เอาแล้วครับหลอมใส่ขวาจังหวะนี้ยังปฏิเสธไปได้ครับ ของทางด้านบอลทามาริอาผู้สาวตูความบอลยาวๆมาจังหวะนี้ ยังไม่ผ่านครับติดทางด้านหมายเลขแปดเจ้าแพท จับบอลไม่ดีคุณนั่งที่ทางด้านหมายเลขสองออกไปที่ทางด้านหมายเลขแปดของอนุบาลดำเนิน ให้ออกมาที่ทางด้านหมายเลขสองโยกย้ายชายมาจังหวะนี้ รับตัดบอลไม่ดีครับติดทางด้านบอลทามาริอาได้ทันเก็บจับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้ต้องที่บอลออกไปครับ ยกมาจังหวะนี้ไม่ดีครับเลือกที่ผู้รักษาประตู เป็นคอร์เนอร์ของวันทามาจังหวะนี้ แต่ลองใช้จังหวะนี้ลองใช้การทีไม่ตรงกรอบ ยกบอลมาที่ทางด้านหมายเลขหกของอนุบาลดำเนินให้วัดไม่ดีจังหวะนี้ เราได้ลองใช้การดูไม่เสียดายโอ้โห ลองยักมาจังหวะนี้รับสบายครับแต่ไม่มีเพื่อนแต่ว่าไม่ได้เปรียบความบอลที่ยาวมาจังหวะนี้ ได้ที่อินเข้ามาครับของอนุบาลดำเนิน ให้มาที่ทางด้านหมายเลขสองลองยักมาจังหวะนี้ ได้ที่อีกครั้งครับของอนุบาลดำเนินครับ อืม แล้วเวลาการแข่งขันครับก็เป็นทางด้าน